งแล้วไม่ไหวแล้ววะ
ลองลอง
แก๊งผมยุบด้วยครับผมยุบด้วยครับ
ไม่ ไม่ไม่แก๊งผมก็สี่สิบบวกนะ
สี่สิบเจ็ด M อ่ะ
ควาย
ดูคนอารมณ์ดีดิผมดูคนอารมณ์ดีผมดูดิดูดิดูดิ
โอ้ยเหี้ยจนไม่เห็นกับตา เหี้ย
รถก็ได้อะไรก็ได้จบแล้ว
เฮียมันเกิดอะไรขึ้นวะโอ้
เสียมุดเสียมุดครับเสียมุดพาพามามามาครับผมมาครับผมมาไปแต่งตามน้องๆก่อนผมให้น้องห้าสิบเอ็มเนี่ย
โอ้งอมอ่ะเหี้ย
เออถึงแล้ว
โอ้มีความสุขเนาะดูมีความสุขจัดเลยอ่ะ
ให้ผมมีบ้างผมก็โดนตั้มไปโอ้โหเยอะ
ทำไมแทงบอลไม่ถูกบ้างวะใช่ปะ
อ้าวเออใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่ ถ้าแจ็คลง stream อย่าเพิ่งนอนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวคุยด้วย
แจกข้าวครับ
อ้าวโอ้ยแจกข้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนั่งขอทานเลยดีกว่าครับผม
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
ครับผม
อย่าลง stream อย่าเพิ่งนอนไปไหนนะรอผมก่อน
ครับผม
ไม่รู้ว่ามีธุระต้องไป
ได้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 
ครับครับได้มันเนาะโอ้แม่งแบบ
นิดเดียวอ่ะนิดเดียวอ่ะ จะเจอสิบสอง สิบสองอยู่แล้วแม่งเอ้ย ไม่มีดัมมี่ให้ตีด้วยแล้วนะครับได้เพื่อนจะขอยุบแก๊งแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเสียพนันขอขออนุญาตยุบแก๊งแล้วนะครับเดี๋ยวจูงมือไปสภาแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ เดือนนี้มันจักไอ้อย่างก็มาพูดครับ ขออนุญาตไปละ
เอส เอ็น ดี เก่งไหมคะ
แจ็คเลขอะไรครับแจ็คเลขอะไร
ฮัลโหลพี่ต๊อบผมขอขออนุญาตรับคนเข้า X Map
กระเป๋าเลขอะไรครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดครับหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด
ฮัลโหลครับคุณแจ็คแล้วคุณแจ็คโกรธผมไหมเนี่ย
ไม่โกรธครับไม่โกรธไม่โกรธครับ
นี่นี่เอาไว้กินเวลาแบบนี้
โอ้โห
กล่องละล้านครับกล่องละล้าน
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ต๊อดพี่ต๊อดพี่ต๊อด ผมรับคนเข้า X Map แล้วนะพี่เดี๋ยวน่าจะมากันเต็มหน้าแลนอ่ะ
เดี๋ยวไปรับแจ็ครอนนี้ผมไปรับเฮียมัดแป๊บนึงนะครับ รอนนี้แป๊บนึง
เฮียโอ้ยโอ้ยหมดไฟว่ะเฮีย ไม่มีใครตีแล้วน้องบัสพี่บอกก่อนนะไม่มีใครตีด้วยนะเดี๋ยวพี่ไปยุบแก๊งกันละพี่ไม่ไหวแล้ว
โอ้ไปไหนพี่โอไม่เอาพี่แจ๊คโอ ไปไหนอีก
ชีวิตมันท้อแท้เหลือเกินว่ะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปไหนพี่จะไปไหน
กูไปนั่งขอทานดีกว่าวะ
เอางี้ไหม พี่มาเอเดนดีไหม
ขอเป็นไก่มกระแจ X Map เลยนะ
เนี่ยมาเอเดนดี
เหี้ย กูขอนั่งขอทานใต้ต้นมะเขือคือดีกว่าวะ
ไม่เอาพี่มาอยู่กับผมไหมล่ะ
เหี้ย
อ่าพี่นะมาอยู่ด้วยกันดีกว่า
ไรลักก็ยุบแล้วน้องมีเลขใครอะทีเนี้ยยุบหมดอะ
ยุบหน่อยยุบอะไรไม่ยุบ
สี่สิบบวกทุกแก๊งอะเอาง่าย
เต็มเมือง
ๆมันหมดไฟแล้วว่ะไอ้เหี้ยมันไม่มีแรงจะทำอะไรต่อละ
ชิวๆเลย
โหลพี่ผมเป็นคนกำเนิด X Map เหรอ
อ้าวมาแล้วเหรอไอ้กบ
อันนี้ทำไมมึงไม่ตั้งชื่อว่ากิตดา X Map วะ
แล้วมันชื่อจริงกูไอ้เหี้ยพี่ฟังหน้าผม add เฟซโอซีพี่จ่อยมาโคตรนานไม่รับ
ก็กูไม่รู้จักกูกลัวโดน
อยากใช้ตระกูลศักดิ์ของไอ้บัสนะรุ่นใหญ่
ร้องไห้
แต่จริงๆกูต้องได้ส่วนแบ่งนะเพราะกูเชียร์ให้เขาแทงดูไว้กันเยอะนะเอาจริงกูต้องได้ส่วนแบ่งนะเนี่ยถ้าไม่งั้นไม่มีใครกล้าแทงนะ เอาจริง กูต้องได้ส่วนแบ่งนะเนี่ย
ต่อแถวมาต่อแถวมา พี่เปาได้ไปกี่ M อะพี่
กูต้องได้นะเนี่ย
คนละ สี่ M ตอนคนละ สี่ M
พี่เปาพี่เปา
ของกูมาด้วย เก้า M ไอ้สัตว์
เออ
เลยเท่าไหร่ครับพี่คิง
เดี๋ยวขออนุญาตไปนึงนะครับ ต่อแถวต่อแถวต่อแถวมา
ของกูอีก สิบ M ชิว
ทำไมมีผมคนเดียวพี่
หมายเจ๊โมเยล
เลขหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดเอ้ยหนึ่งศูนย์แปดเก้าครับ เก้า M หนึ่งศูนย์แปดเก้าครับ
อะไรนะ
หนึ่งศูนย์แปดเก้า
หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดครับสิบ M
หนึ่งศูนย์เก้าเก้าไม่มี
หนึ่งศูนย์แปดเก้า
หลอยไฟอีกสี่ M
เฮ้ยโอ้
ไม่มันคนละสี่ M เออกูไม่กูไม่เพื่อนกูได้แค่สามสิบกว่า M
โอเคโอเค
แต่กูได้สามสิบกูได้สามสิบกว่า M มานี่
ทำไมได้สามสิบ
นั่นไหมครับพี่
ก็ให้น้องห้าสิบไงพี่ผมรับมาเก้าสิบสอง M ได้ประมาณยี่สิบกว่า M ของผมอะ
มีมีสองแก๊งเนี่ยแหละมีสองแก๊งไล่ลักกับเราเนี่ยแทง
เดี๋ยวพี่ให้แก๊งด้วยดีกว่า
ฮัลโหลครับพี่หมัดพี่ผมขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
ตอนของเงินหน่อยครับพี่
เออมา
จะกด
ครับ
นี่ครับ เลขหนึ่งศูนย์เจ็ดหกครับพี่
ไอ้เหี้ยเด็กเดินโพยมันต้องได้นะจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยมันต้องได้ค่าแบบ
สี่ล้านหนึ่งแล้วกันเป็นเลขกลมๆเลขไอ้ไฮปอน
ครับพี่
มึงไปแบ่งกันนะ
ครับครับพี่
ไปแบ่งให้ครบทุกคนนะสี่ล้านหนึ่งนะ
พี่เกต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 
ตัวผมมีอยู่ห้าร้อยอ่ะ
พี่เกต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 
ไปแจกกันเองอ่ะมันได้ตกคนเท่าไหร่
พี่เกตพี่เกตยังอยู่ไหมพี่พี่ชาย
หนึ่งศูนย์เจ็ดหกครับ
เอาเงินจากไดมอนด์เฮดมาให้มึงอ่ะ
ผมครับพี่ของงัดร้านมาให้เราเหรอ
โอ้ โอ้โห
ใช่ใช่
โอ้โห เอาคงไม่มีใครตีด้วยแล้วครับเดี๋ยวไปยุบแก๊งแล้วครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปยุบแก๊งแล้วครับมันไม่มีใครตีด้วยแล้วล่ะเพราะว่ามันไม่มีตังค์แล้วล่ะมันงอมไง
โอ้เวอร์ไปเวอร์ไปครับ พี่เปาได้กี่ M อ่ะ
เฮีย
อ๋อรับมาแค่ยี่สิบสามแล้วพี่ เราได้
อยู่ดีไม่ว่าดีไปส่งรถประมูลให้เขาไอ้เฮีย
เลยพี่เลิฟ
หมดไฟว่ะเฮียแหว
ผมนี่ผมต้องให้สายฟ้าอีกแปด
กูไม่อยากได้ยิน เฮีย ช่วงนี้แก๊งเรามันก็ทำอะไรไม่ค่อยดีนะทุกคน ทำอะไรก็ เป็นไปหมดทุกอย่าง
เอาหน้า เอาหน้า